สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักร้อยบนชุดพิเศษ ประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับแนวทางของหลักร้อยนะคะ เมื่อ อี พี ที่ผ่านมาอาจารย์วางไปให้แบบหลักร้อยหกตัวด้วยกันจับชนกันนะ เป็นสูตรเก่านะที่มันเข้าอยู่ สำหรับหลักร้อยที่อาจารย์คำนวณไว้นี่เป็นหลักร้อยชุดพิเศษนะ แนวทางของหลักร้อยชุดพิเศษ ชุดนี้ก็จะมีหลักร้อยอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองตัวนะ ตัวสูตรนะคะท่านผู้ชมมันก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสองบรรทัด อาจารย์คำนวณออกมาให้นะคะ เริ่มไปทีละงวดแล้วกันเนาะ งวดที่หนึ่งนะคะ จะมีหลักร้อยอยู่ด้วยกันสองตัวคือเก้ากับเจ็ด ทำคำนวณได้เท่าไหร่แล้วเราบวกกับแปดคงที่นะคะ ถ้ามันเข้านะคะ ก็มาดูได้ที่ ช่อง Me De Channel นะคะ มีเก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดก็ออกมาที่เจ็ดศูนย์ศูนย์เป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปงวดที่สองนะ คำนวณออกมาได้ทั้งหมดก็เป็น เอ่อ เลขสามบวกแปดเป็นสิบเอ็ด สามเจ็ดเจ็ด ต่อไปนะคะ ศูนย์ อ่ะ บวกแปดก็ต้องได้แปดสิเนาะ ดูอาจารย์เขียน ศูนย์บวกแปดได้แปดเนาะ ก็แปดเก้าสี่ ต่อมานะคะ เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า ออกห้าหกสาม แล้วก็ หกบวกแปดเป็นสิบสี่ ออกหก แปดเจ็ด หลักร้อยนะเลขหก ต่อมานะคะ สองบวกแปดเป็นสิบ ออกสองสองเจ็ด ต่อไปก็สาม บวกแปดเป็นสิบเอ็ดออกสามแปดแปด ต่อมาก็เป็น ล็อกเดียวกันนะคะสามกับหนึ่งออกสามศูนย์เก้า บวกแปดนะเป็นสิบเอ็ด ออกสามศูนย์เก้า ต่อมา ห้าบวกแปดเป็นสิบสามออกสามห้าสอง สามกับแปดเป็นสิบเอ็ดออกสามเก้าสอง สี่กับแปดเป็นสิบสองออกสองสี่หก ตัวที่เราคำนวณได้มีโอกาสมาได้ถึงสองตัวเลยนะคะ เลขสี่ตัวนี้เนาะ มาที่ตรงนี้ เลขห้า มาที่ตัวนี้ สองเบิ้ล ต่อไปนะแล้วคำนวณมาได้ที่สามกับหนึ่ง สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดออกสามสองสี่ สามหลักร้อยนี่ก็บ่อยเนาะ ต่อมานะคะ ศูนย์กับแปดออกแปดห้าสองแปด ศูนย์ กับแปดได้ล็อกเดียวกันนะคะแปดหกห้า เลขช่วงหลังๆนี่จะออกคล้ายๆกันเลยเนาะมันจะมีเลขเก่าติดมาตัวหนึ่ง เริ่มมีเลขเก่าๆนะติดมาตัวหนึ่ง โดยเฉพาะเลขเก้านะงวดที่ผ่านมาก็ติดมาแล้วทั้งหมดสามงวดด้วยกันเลยนะ ศูนย์บวกแปดได้แปดเนาะแปดหกห้า แล้วก็สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดออกสามห้าหก หกกับสี่นะ ก็ออกหกสี่หก หกหลักร้อยนะ มาสองตัวได้นะสำหรับสูตรนี้ หกนะสี่ หนึ่งศูนย์ศูนย์อ่ะไม่มีแล้ว หกกับสี่ มาสองตัวเลยหกสี่หก แล้วก็ เก้า กับเจ็ดออกเก้าเจ็ดแปดหลักร้อยเลขเก้า เก้านะ เราคำนวณมาออกสองตัวเลยนะเจ็ด เลขเจ็ดด้วย แล้วก็ เนี่ย หกกับสี่นะออกหกเก้าหก ได้แต่เลขหกนะหลักร้อย งวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชมคู่นี้ แปดกับหก แนวทางหลักร้อยที่เป็นแนวทางของเลขคู่นะคะเลขคู่คือเลขแปด เราลองเอามาเทียบดูนะคะสำหรับหลักร้อยของ สองสูตรนะ สูตรแบบสองตัวกับสูตรแบบมาตรฐานนะ จะมีแนวทางของหลักร้อยที่เป็นเลขอะไรบ้างอันนี้คือชุดพิเศษหนึ่งนะ ตามนี้เลยเดี๋ยวเราอาจารย์เราจะลองไปเทียบให้ดูนะไปเทียบให้ดู เรายกนะหลักร้อยที่เรา เรียนไว้สักครู่นี้นะ ดูซิจะได้ตัวไหนนะ เพราะเราต้องการหลักร้อยแค่ตัวเดียวนะคะ งวดแรกเลย งวดที่ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ย สองสูตรนะคะอันนี้แนวทางของหลักร้อยแบบหกตัวกับหกตัว หกตัวกับหกตัวจับชนกันอันนี้ช่องชนนะอันนี้เราจะมาเทียบที่ช่องชน อี พี ที่แปดเหมือนกันนะอันนี้ นี่ก็ อี พี ที่แปดที่เรากำลังเรียนอยู่นี่นะคะอยู่ อี พี ที่แปด ถ้าเราเทียบนะ ห้าหกเจ็ดกับเก้ากับเจ็ดนะคะเราจะได้เลขเจ็ดตัวเดียวเลยเลขเจ็ดนะ ดูตรงสีปลายปากกาอาจารย์เนี่ยสีม่วงเป็นสีม่วงม่วงนี้เลยนะเลขเจ็ด ชนตัวเดียวนะคะ ต่อไปงวดที่ สอง เดี๋ยวลดหน้าจอให้แคปนะตรงนี้ สอง สองสามสี่กับสามกับหนึ่ง เลขสาม ต่อไป ศูนย์กับเก้า อ่ะไม่ใช่เนาะ หลักร้อย แปดเก้าสี่ ให้ดูก่อนนะ แปดเก้าสี่ ศูนย์กับแปด ศูนย์นะมันต้องบวกที่แปดนะในแปด มันจะชนตัวเดียวคือเลข อันนี้ชน สองตัวนะคะ ศูนย์กับแปดเลย วันนี้ได้ศูนย์กับแปด ชนสองตัวนี้ แต่เราอาจารย์ขอดึงเลขแปดมาเลยแล้วกัน พื้นที่มีน้อยนะ มีเลขแปดที่เป็นตัวเข้า เลขแปดเลยแล้วกัน เนี่ย อันนี้เจ็ดกับห้าใช่ไหม นี่ก็เจ็ดกับห้า ชนสองตัวนะคะ อาจารย์ดึงเลขห้าที่เป็นตัวเข้ามาเลย เลขห้า พื้นที่ไม่มีให้เขียนนะคะ ให้ดู ต่อมานะคะ มันผ่านไปแล้วล่ะ เราดูว่ามันสองสูตรนี้มันชนกันแล้วมันมีตัวเข้า อันนี้หกกับสี่ใช่ไหม อันนี้หกเจ็ดหนึ่งนะ อันนี้ก็ชนตัวเดียวเลขหก วันนี้เราหาได้สักหลักหนึ่งก็โอเคแล้วนะ เลขหก สำหรับบนอาจารย์เปิดที่หลักร้อยก่อนเลยนะคะ ต่อมาเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหม กับ สอง กับศูนย์ ชนเลขสองนะตัวเดียว เลขสอง สูตรเนี่ยค่อนข้างยากนะคะท่านผู้ชม อาจารย์ก็ให้ดูแล้วมันสองใบบรรทัดเลยนะ อันนี้สาม สี่ ห้านะ ตรงนี้นะ อันนี้สามกับหนึ่ง ชนตัวเดียวนะเลขสาม ต่อไป อันนี้นะถูกถูกดับหลักร้อยตัดไป สอง สาม เจ็ด ใช่ไหมเหลือสามกับเจ็ด อันนี้สามกับหนึ่ง ชนตัวเดียวนะคะเลขสาม ขึ้นไปเป็นงวดที่สิบเก้านะคะ อันนี้เหลือสอง สาม สี่ ห้า อันนี้ห้ากับสามนี่ชนสองตัวนะ ชนทั้งคู่นี่แหละ มาที่เลขสามนะคะ เลขสาม ออกมาที่สามห้าสอง สูตรที่แรงวางนี่สามารถมาได้ถึงสองตัวนะ หลายงวดเลยนะที่มาสองตัว มาร้อยสิบร้อยหน่วยอะไรก็ว่าไปนะ ต่อไปสามสี่ห้า <coughs> แล้วก็สามกับหนึ่ง อ่ะ ชนเลขสามค่ะตัวเดียวเลขสาม ต่อไปสองสามสี่ แล้วก็สี่กับสอง สี่อันนี้ถูกตัดไปนะคะ เหลือสองสาม สองกับสามกับสี่กับสองก็ชนเลขสองตัวเดียว จะมีดับหลักร้อยนะคะ จากเล่ม เอช สี่ ตัดไปให้ตอนที่เราคำนวณได้หลายๆตัวนี่ แล้วเรามากระทบกับ <coughs> หลักร้อยแบบสองตัวระยะยาวเหมือนกันเลยนะคะ ต่อไปอันนี้ชนสองตัวนะ สามกับหนึ่ง ออกสามสอง อาจารย์จะเขียนแค่ตัวเดียวนะคะ เพราะว่างวดที่เราจะใช้เนี่ย อ่ะ เหลือตัวเดียวนะ พอได้หลักร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ไปหาสิบหน่วยนะคะ งวดที่แล้วหลักร้อยก็เหลือแค่ตัวเดียวนะคะ มีศูนย์กับแปดเนาะ หกแปดเก้าศูนย์ อ่า อันนี้ชนศูนย์กับแปดเลยนะคะ ศูนย์กับแปด เราก็เลือกมาเลขแปด อันนี้มันจะมีทั้งหมดห้าตัวเหลือตัดไปเหลือตัดไปตัวหนึ่งคือเลขสองก็เหลือแปด เก้าศูนย์หนึ่งชนสองตัวนะคะศูนย์กับแปด ออกมาที่แปดหกห้าอาจารย์จะเขียนแต่ตัวที่มันเข้านะคะคือเลขแปด ต่อไปเนาะเก้ากับสาม อันนี้สามกับหนึ่งนะ ชนตัวเดียวนะคะเลขสาม ต่อมานะคะ สี่ห้าหก หกกับสี่ชนทั้งสองตัวนี้เลยทั้งหกทั้งสี่ แล้วเข้าร้อยสิบนะคะเราจะเอาแต่หลักร้อยที่เป็นเลขหก ต่อมานะคะ เจ็ดกับเก้าอันนี้ก็เก้ากับเจ็ดนะชนสองตัวเลยทั้งเจ็ดทั้งเก้าอ่ะมาทั้งสองตัวเลยเก้าเจ็ดแปดนะมาทั้งเก้าทั้งเจ็ดอาจารย์จะเขียนเฉพาะหลักร้อยที่เป็นเลขเก้า ตามนี้เลยนะ ต่อมานะ เมื่อที่ออกหกเก้าหกนะคะหกเก้าหก มันตัวนี้มันจะได้สามหกแล้วก็เจ็ด ห้าไม่มีแล้วนะคะถูกตัดไปแล้วสามหกเจ็ดกับ หกกับสี่เพราะฉะนั้นชนตัวเดียวนะคะที่เป็นเลขหก เลขหก เลขหกนะ โอเค สำหรับงวดที่แล้วฮะอันนี้แนวทางของ หลักร้อยแบบ หกตัวนะจับชนกันมันจะได้เจ็ดแปดสองอ่าใครดูของงวดที่แล้วอาจารย์วางให้นะคะแล้วถ้าเรามาชนกับสองตัวนี้คือแปดกับหก อ่าแปดกับหกฝั่งนี้ไม่มีเลขหกนะคะก็เหลือมีแต่เลขแปดนะ เลขแปด ก็ได้ที่เลขแปด อันนี้ผ่านไปแล้วนะ อาจารย์ทำสถิติให้ดูเฉยๆนะคะว่าแนวทางของสองสูตร ถ้าเรารวมถึงปัจจุบันนี้แล้วก็คือสามสูตรนะสองสูตรจับชนกันได้ช่องนี้อันนี้อันนี้สูตรเดียวนะคะแบบสองตัวเดินดีระยะยาว ใครจะใช้ทั้งสองตัวนี้เลยก็ได้นะคะ หรือใครจะใช้แบบตัวชนนะมีความอ้างอิงมาถึงสองสูตรนี้ด้วยสูตรทางซ้ายมืออาจารย์นี่นะคะ มาดูของงวดนี้เลยนะคะงวดนี้ตามนี้เลยนะคะ ได้ล็อกเดียวกัน สองสูตร สูตรหนึ่งแล้วก็สูตรสอง แฮชแท็กเนาะ หนึ่ง แล้วก็แฮชแท็กสอง จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองสูตร นี่ค่ะ เป็นงวดที่สามสิบ สูตรหนึ่งและสูตรสอง สำหรับงวดนี้ชนมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนะคะ แล้วถูกหลักร้อยในแนวทางของดับหลักร้อยนะ ที่ยังไม่หลุดเลยนะคะ ก็คือเลขศูนย์ตัดออกไปก็เหลือ ห้า เจ็ด แปด เก้า นะ เราเอา ห้า เจ็ด แปด เก้า มาจับชนกับ แปด กับ หก แนวทางของเลขคู่นะคะ เลขคู่ก็จะฝั่งนี้จะมีแค่ แปด กับศูนย์ แปด กับศูนย์ ศูนย์ถูกตัดไปแล้วมันก็จะเหลือเลขแปดตัวเดียว อันนี้ อันนี้เลขคู่นะ มีสองตัว แปด กับหก ฝั่งนี้ไม่มีเลขหก เพราะฉะนั้นก็เป็นเลขแปด แล้วช่วงท้ายๆนี่สังเกตนะคะ ท่านผู้ชม จะมาเลขสาม เลขหก เลขเก้า เลขหก เลขแปด แล้วก็อาจจะเป็นเลขแปดอีกหรือไม่นะคะ อย่างไรนะคะสังเกตนะมันจะมาแถวแถวนี้ทุกหลายงวดติดกันเลยนะ ก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้างวดติดกันแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า งวดนี้เป็นงวดที่หกเนาะ งวดที่หกนะได้เลขแปด เพราะฉะนั้นอาจารย์จะเขียนเลขแปดไว้ตรงนี้ ได้ตัวเดียวกันกับงวดที่แล้วเลยนะ เลขแปด เอามีความเป็นไปได้นะคะว่าเลขแปดอาจจะมาได้นะคะ เลขแปด เขียนไว้ก่อนหาได้แล้วนะ แล้วก็เป็นตัวเดียวเลยด้วยนะ ไม่ใช่เป็นสองตัวนะ ตัวเดียวนะคะ บางงวดที่อาจารย์ได้สองตัว แต่อาจารย์เขียนตัวเดียวเนื่องจากไม่มีพื้นที่เขียนแล้วนะคะ ก็คือเราจะเน้นด้านหลังเลยนะคะ ก็คือตรงนี้เลย ตัวนี้นะ ดับหลักร้อยนะจาก เอช สี่ นะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น อี พี ที่แปด ช่องนี้เลยส่วนของเก่าสองของที่อาจารย์คำนวณมาให้นี่ค่ะ ก็คือ นี่เลยนะคะ แปด แปดกับหกนะ รอผล ก็ฟันไปที่เลขแปดตัวนี้แหละนะ เพราะว่ามันจะอยู่แถวนี้ที่มันชอบเดิน ฝากช่องนิดนึงเนาะ ตรงนี้เขียนไว้ด้วย มีดี Channel นะคะ นั่นแหละ เขียนไว้ก่อน ประมาณนี้อ่ะ โอเค เมื่อมาเทียบชนกับสูตรที่เราเรียนไป เราก็จะได้หลักร้อยเพียงตัวเดียวคือเลขแปดนะ ชอบก็นำไปใช้นะคะ ไม่ชอบก็ชมผ่านๆไปเนาะ การคำนวณมันก็มีโอกาสเข้านะคะ โอกาสไม่เข้าเหมือนกัน เข้าก็มีนะคะท่านผู้ชม บางทีก็เข้านะ งวดที่แล้วยังเข้านะคะท่านผู้ชม อาจารย์ก็ให้หลักร้อยไปที่เลขแปดเนี่ย ของเก่านะคะ ของเก่าเลย เลขแปดนะคะ ร้อยบน อันนี้ของวันที่ หนึ่งนะคะหนึ่งพฤศจิกายนนะ เป็น หลักร้อยนะ เล่ม เอช ห้า เอช หก นะคะ เหมือนกันกับอันนี้ เอช ห้า เอช หก อ่ามี เดี๋ยวรู้หน้าจอเนาะให้แคป แคปฝั่งนี้แหละ โอเค ตามนี้เลยนะคะ สำหรับหลักร้อยบนนะคะอาจารย์คำนวณมาให้แล้วนะ ได้แค่ตัวเดียวนะคะ คือเลขแปดนะคะ อาจารย์ลาไปก่อนนะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ